สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ SDS Studio นะคะ วันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
วันที่มาดูสถานที่
มาดูสถานที่ที่เราจะเรียนเต้นกันทุกคน ใช่
ไปกันได้เลย
ไปไหน
ไปข้างในไงลูกจึ๊บ คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวเหรอ
มาอะไร
มาทำอะไรบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
มา ถึง มาดูสถานที่เต้นค่ะ
มาจะอะไรนะลูก
มาดูสถานที่เต้นค่ะ
อ๋อจะมาเต้นกันเหรอ จะมาฝึกเต้นเหรอเต้นยังไงตอนนี้เต้นเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs> ยังไม่เป็นนะคะตอนนี้เราขึ้นมานะคะตรงชั้น2จะขึ้นชั้น3ใช่ไหม เราจะขึ้นไปดูนะคะสถานที่เต้นของปิ่นโต ว้าว เขาเต้นกันอยู่เปล่าเอ้าเขาหายไปไหนกันหมดอะ เอ้า
ถือว่าจริงๆอ๋อนี่ชั้นหนึ่งข้างบนไปเลย
ตรงนี้ชั้นอะไรคะ
ชั้นสาม
อันนี้ตรงนี้ชั้น2อันนี้ชั้น2คือบัลเล่ต์เหรอคะ อุ้ย เอาแล้วชื่ออะไรคะแนะนำหน่อยสิคะ
ชื่อครีมค่ะ
อ๋อน้องครีมนะคะเอาแล้วคนนี้ล่ะคะใครคะเนี่ย
ชื่อน้องปิ่นค่ะ
น้องปิ่นหา
เฮ้ยกันสิไม่ต้องไปมันน่าจะเหมือนกัน
ไป อ๋อ
เออมันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม